Hyper Chrome Glow ครับล้อสีพิเศษติดตั้งกับ Chevrolet Colorado วันนี้ทำอย่างรวดเร็วครับรถเยอะมากไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งนะครับก็เอาเป็นว่าเราดูเต็มๆคันไปเลยนะครับดูลวดลายใกล้ๆกันสักนิดครับสี Hyper Chrome Glow เนี่ยมันจะออกเป็นแบบบรอนทองนะครับดูสวยงาม limited ครับตัดกับโลโก้ cosmis สีแดงนะครับที่ก้านแล้วก็ตรงดุม center เนี่ยเป็นกรอบแดงตัวหนังสือเป็นโครเมียมนะครับส่วนล้อหน้าที่เป็นดุมยื่นมาเนี่ยฝาจะใส่ไม่ได้ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีฝาอลูมิเนียมอย่างดีของ cosmis แท้เลยนะครับติดตั้งให้ด้วยเป็นสีแดงสดแบบนี้ครับยาง cosmis ที วัน อาร์ เอส เวอร์ชันใหม่นะครับเป็น ทรี ดี ที่แก้มเนี่ยทำได้สวยมากนะครับเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมาเล่นแสงสวยครับดูด้านหลังหน่อยครับด้านหลังก็สวยนะครับด้านหน้าก็ดูดีนะครับดูหรูหราครับสวยจริงๆครับทุกมุมเลยแล้วต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับที่ไว้ใจ NC maxtire ครับและขอชื่นชมเลยลูกค้าเลือกล้อได้เข้ากับตัวรถดูคุมโทนสวยงามสุดๆเลยครับและใครคิดว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งสวยบ้างลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ